ชีวิตก่อนหน้านี้ผมได้ทำงานอยู่ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลเด่นใหญ่ ในตำแหน่งผู้ช่วยนายช่างโยธาแต่ ผมก็ทำการเกษตรควบคู่ไปกับการทำงานของผม แต่ก็เกิดปัญหา เกี่ยวกับเรื่องน้ำนะที่ไม่เพียงพอต่อการทำการเกษตร บางปีก็แล้งบางปีก็ท่วม ปีไหนแล้งก็คือผลผลิตทางการเกษตรก็จะได้น้อยถ้าปีไหนถ้าน้ำท่วม น้ำท่วมก็พืชไร่ก็เสียหายก็มีการเน่าเสีย แล้วก็ผลผลิตก็ยังไม่ได้ความต้องการ ผมได้ทราบข่าวมาจากพัฒนาชุมชน ขอเปิดรับสมัครโคกหนองนาโมเดล ทางพัฒนาชุมชนได้ มาแนะนำในการรับสมัครแล้วก็ให้ผมไปอบรมที่ สระบุรีมาสี่คืนห้าวันครับ หลังจากผมได้อบรม เสร็จเรียบร้อยแล้วทางพัฒนาชุมชนได้มาสำรวจพื้นที่ พร้อมออกแบบโคกหนองนาโมเดล ผมได้ขุดโคกหนองนาโมเดลเสร็จเรียบร้อยผมได้มี บ่ออยู่สองลูกกับคลองไส้ไก่ หลังจากนั้นผมได้ดำเนินการ ปลูก ผักพืชสวนครัวเช่นมะเขือ พริก กะเพรา โหระพาถั่ว ถั่วฝักยาวแล้ว บวบแล้วก็น้ำเต้า นอกจากนั้นยัง ปลูกพืชที่ กันหน้าดินพังก็คือพวกตะไคร้ นะ ทำให้หน้าดินมันพังแล้วก็ปลูกไม้พี่เลี้ยงก็คือต้นกล้วย หลังจากผมมีบ่ออยู่สองบ่อเก็บกักน้ำไว้ในการ ปลูกต้นไม้ ไม้ผลไม้ล้มลุก ที่ที่เรากำลังดำเนินการอยู่คือปลูก ไว้แล้วก็มีพวกมะม่วงพวกมะนาวเนี่ยที่ไว้กินผล แล้วก็ไม้ยืนต้นไว้บังลม มันจะมีประดู่มะค่า แล้วก็จะปลูก พืชที่ยังยังยังไม่ได้มาปลูกอีกก็หลายอย่างแต่ก็จะดำเนินการไปเพราะผมมีน้ำแล้วในในส่วนตรงนี้ผมไม่ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ในการที่ผมมีน้ำผมมีน้ำผมก็จะใช้ประโยชน์ในการใช้น้ำให้ดีที่สุดที่ที่ จะเป็นการ ปลูกของกินของใช้อะไรอยู่ในครัวเรือนของผมนะ ที่ที่ เมื่อก่อนนี้ไม่มีแต่เดี๋ยวนี้ผมมีและมีกินมีใช้มีอยู่แบบสบายไม่ต้อง ดิ้นรนไปหาที่อื่น จากโครงการโคกหนองนาเข้ามาในในส่วนของผมเนี่ย ผมเองผมก็ดีใจนะในส่วนที่เขาเข้ามาแล้วก็ลดต้นทุน ในการ ความเป็นอยู่ของผมนะทำให้ชีวิตผมว่าดีขึ้นในส่วนตรงนี้ครับ
ปัจจุบันนะครับโลกของเราได้รับการเปลี่ยนแปลงนะครับจากภัยธรรมชาติต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาวะโลกร้อนนะครับฝนแล้งน้ำท่วมนะครับแล้วปัจจุบันนี้ก็ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิดนะครับ สิบเก้า นะครับทำให้มีผู้คนนะครับติดเชื้อและก็ล้มตายเป็นจำนวนมาก เมื่อคนติดเชื้อนะครับก็ไม่มีอาชีพไม่มีรายได้เมื่อไม่มีรายได้นะครับก็ทำให้ไม่มีเงินซื้ออาหารนะครับทำให้เกิดปัญหาทางด้านสังคมนะครับ ทางเลือกและทางรอดนะครับของปัญหานี้ก็คือการน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่มาประยุกต์ใช้ในพื้นที่นะครับผ่านโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลเป็นการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้การมีส่วนร่วมของคนในชุมชนนะครับโดยการพัฒนาคนให้คนสามารถพัฒนาตัวเองได้ มีความเข้มแข็งยืนอยู่ได้ด้วยตนเองโครงการดังกล่าวนะครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับที่จะเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากให้กับชุมชนนะครับให้มีความมั่นคงและยั่งยืนได้โดยเฉพาะกิจกรรมการสร้างศูนย์เรียนรู้ชุมชนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตหรือการขุดบ่อทำคลองไส้ไก่ตามแบบมาตรฐานของกรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งอำเภอหันคาเองนะครับมีประชาชนที่สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบเอ็ด รายนะครับแบ่งเป็นประเภท ไม่เกิน สาม ไร่นะครับจำนวน เก้า ราย แล้วก็ขนาดพื้นที่ หนึ่ง ไร่นะครับจำนวน สิบสอง รายนะครับซึ่งขณะนี้นะครับทางอำเภอเองนะครับได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งสามารถจะเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับให้กับคนในพื้นที่ได้นะครับนอกจากนี้นะครับยังเป็นพื้นที่ในการเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำนะครับเพื่อการอุปโภคบริโภคและและทำการเกษตรนะครับเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับแล้วก็ ยังเพิ่มพื้นที่การปลูกป่านะครับก็คือป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับนอกจากนี้ยังเป็นการรักษาฟื้นฟูทรัพยากรดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ด้วย นอกจากนี้นะครับทางอำเภอนะครับยังได้ดำเนินการกิจกรรมเอามือสามัคคีนะครับผ่านกระบวนการก็คือการมีส่วนร่วมของประชาชนนะที่สนใจที่ยังไม่ได้สมัครเข้าสู่โครงการนะครับก็คือ ร่วมนะครับปลูกป่านะครับห่มดินแล้วก็การจัดทำฐานการเรียนรู้นะครับร่วมกับครัวเรือนต้นแบบที่สมัครเข้าสู่โครงการนะครับแล้วก็นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะครับพูดง่ายๆก็คือทำไปเรียนรู้ไปนะครับทำให้เกิดการเรียนรู้นะครับแล้วก็เกิดความรักความสามัคคีระหว่างกันนะครับสามารถนะครับตอบสนองยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนได้ครับ
ครับผมต้องขอขอบคุณพัฒนาชุมชนจังหวัด แล้วก็พัฒนาชุมชนอำเภอ แล้วก็นปตทุกท่านที่ ให้ความรู้เกี่ยวกับการเกษตรหรือว่าความเป็นอยู่ของผมทำให้ชีวิตผมดีขึ้นขอขอบคุณมากครับ ขอให้พระองค์ท่านทรงพระเจริญ